ใครว่ามาหัวหินจะต้องมาเที่ยวแค่ทะเลอย่างเดียว สำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปิดประสบการณ์กับสถานที่ hangout แห่งใหม่ของเราชาวหัวหินที่นี่ Golden Break ค่ะ สำหรับ Golden Break ที่นี่นะคะ เขามีโต๊ะพูลมาตรฐาน มีบริการแอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะๆเหมาะกับการมาดวลฝีมือกับเพื่อนสุดๆค่ะ แล้วพอได้มาเห็นโต๊ะของที่นี่นะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีโต๊ะ Rasson Hero Black ไว้ให้คอยบริการถึง สี่ ตัว และอีก สอง ตัวรุ่นพิเศษ Rasson Challenger ค่ะ โดยโต๊ะ Rasson Hero Black นะคะ ที่เนี่ยเนี่ยใช้โต๊ะที่ใช้ในการแข่งขันระดับสากลกันเลยค่ะ ว้าว โต๊ะทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเลยนะคะเนี่ย และอีก สาม ตัวโต๊ะของที่นี่นะคะ แน่นอนค่ะพลาดไม่ได้กับ Great Billiard Terminator เก้า ฟุตค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาสถานที่ hang out กับเพื่อนๆ หรือว่าอยากฝึกฝีมือการเล่นพูลบอกเลยค่ะ ว่าห้ามพลาดกับที่นี่ Golden Break Hua Hin รับรองว่าสนุกจนไม่อยากกลับบ้านอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากจะเล่นพูลกันแบบชิลๆแล้วนะคะ ใครที่กระหายน้ำที่นี่ค่ะ มีบาร์คอยรับรองความสะดวกสบายในส่วนของตรงนี้ด้วย ด้านหลังกันเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาตามรอยสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ Golden Break Hua Hin ก็สามารถติดตาม Facebook Page ของทางร้านได้เลยค่ะ และร้าน Golden Break นะคะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด เรียกได้ว่าเล่นกันให้ฉ่ำและจุใจกันไปเลยค่ะสำหรับร้านเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงวันยาวกันไปจนถึงตีหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย